สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเกดก็จะถ่าย vlog ที่เกดเนี่ยไปเล่นละครเวทีนั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นของโรงเรียนเกดเองนะคะ Open School นั่นเองก็คือเป็นโรงเรียนที่เกดอยู่ปัจจุบันนะก็คือถ้าหลายคนยังไม่รู้ก็คือว่าเกดย้ายโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเข้ามาเปิดประเดิมด้วยเรื่องแรก Peter Pan เลยค่ะ ก็เกดได้รับบทเป็น Tinkerbell นั่นเองนะคะ ก็กระดิ่งกุ้งกิ้งเลยอ่ะอันนี้ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาทุกคนไปดูว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยก่อนขึ้นแสดงเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ ยันแสดงจบก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ทุกคนไม่ต้องตกใจก็คือเรามาถึงแล้วแล้วเราก็แต่งหน้าทำผมแล้ว ซึ่งไม่ได้ถ่าย นี่ อันนี้เป็นทิงกับ Peter Pan ทำไมทิงแม่งดูแปลกจังวะปีเตอร์แม่งดูดีอ่ะเออก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะกินข้าวกันนะคะ แล้วก็ต้องเตรียมตัวไปหอศิลป์แหละ อืม ทุกคนก็คือว่าตอนนี้เรามากิน อุ้ยทำไมตาเขียวอะตายแล้วตาเลอะ นี่ อันนี้คือหน้าเรานะคะ เป็นธีมที่พี่เขาคิด แต่อยากให้เห็นว่า ตรงนี้เป็นแก๊งตาเขียว เขียวหนึ่ง เขียวสอง เขียวสาม เขียวสาม
แดงหนึ่ง แดงหนึ่ง
แดงหนึ่งเออ ดูทุกคนใช่ ไม่แล้วก็คือแบบทุกคนอาจจะงงว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ ส่วนอันนี้คือชุดทิ้งใส่ยูกาตะ
เหมือนหมีแพนด้าเลย
เนื่องจากว่ามันเป็นธีมญี่ปุ่นนะคะทุกคน อืม บรรยากาศก่อนขึ้นแสดงทุกคนคือแบบดูนู่นตรงนู้น เออ แต่ละคนคือสุดยอดจริงๆ ทุกคนคือตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงหอศิลป์แล้วเรียบร้อย นี่ทุกคนอยากให้ดูหน้าสมีด้วย อันนี้เป็น เอ่อเรียกว่าอะไรอะสมีอ่ะ มันคือลูกน้องกัปตันฮุกนะคะเซ็นเซอร์ออกเดี๋ยวน่ากลัวมาก
เวนดี้ เวนดี้หยุด แล้วฟังพ่อ ลูกเก็บของหรือยัง เวนดี้พ่อถามว่าเก็บของ นี่ลูกจะทำแบบนี้ในคืนสุดท้ายที่ที่บ้าน
พ่อแล้วไงว่าหนูยังไม่อยากไป
เกิดอะไรขึ้น ใครเป็นคนทำ เวนดี้นี่ลูกอีกแล้วเหรอ
พ่อหนูแค่ช่วยไมเคิลเอง
เวนดี้ลูกต้องรู้ตัวได้แล้วนะว่าลูกโตเกินกว่าจะเล่นอะไรแบบนี้แล้ว
ยังไม่อยากโต
แต่ลูกต้องโต
หนูบอกพ่อแล้วไงว่าหนูไม่อยากไปพ่อไม่เคยเข้าใจอะไรพวกเราเลยสักนิดอะ
รถไฟของลูกจะออกพรุ่งนี้เช้าไปเข้านอนได้แล้ว
ยามนี้ตะวันลับตา เปลี่ยนไป เปลี่ยนฟ้าลายสวยงาม
ติดซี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 
นี่เธอเป็นใครเธอเข้ามาทำไมในห้องของฉัน เธอร้องไห้เหรอ
ฉันไม่ได้ร้องแล้วเธอเป็นใคร
ให้แล้วมันเธอเนี่ยนะวางดาบก่อนสิ
เธอนั่นแหละวางก่อนฉันไม่มีทางวางก่อนหรอกฉันวางฉันก็แพ้สิเธอนั่นแหละวางก่อน
ฉันเวนดี้ไมล่าแองเจล่าดาวิ
ฉัน Peter Pan ฉันมากับทิงเกอร์เบลและพวกเราเป็นคู่หู
ที่บ้านนี่แปลกดีนะเขาจะอ่านหน้าซองจดหมายของเธอแบบนั้นเหรอ
ฉันไม่ได้รับจดหมายน่ะ ทิ้งอย่ากวน
ฉันไม่ทำแรงหรอก
แล้วฉันกลัวตอนไหนฉันไม่ได้กลัวเลย
แน่ใจนะ
แน่นอนเธอก็ทำไปสิ เธอทำไปแต่หน้า โอ๊ย นี่มันใครอ่ะเธอแทงหัวใจของฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายพูดอีกรอบหนึ่งสิ
เธอแทงหัวใจของฉัน
ฮะ หัวใจของนายอยู่ที่เท้าเหรอ พี่ไปไหนอะ
ที่จะไปไหนกับเขา
นี่ไงจูบปีเตอร์เธอชอบไหม
เนี่ยนะจูบ อืมฉันคิดว่าฉันชอบนะแล้วมันเอาไปทำอะไรอ่ะ
มันคือปอกนี้ไว้ใส่เนื้อ
ไม่ไม่คือจูบมันคือจูบ
มันคือ
จูบใช่
อ๋ออ๋อใช่มันคือจูอ๋อใช่
ใช่มันคือจูบ
แล้วฉันต้องเอามันไปทำไม ฉันชอบเรื่องที่เด็กคนหนึ่งปีนต้นถั่วไปฆ่ายักษ์
อ๋อ
เธอพูดว่าอะไรหรอ
เธอบอกว่าเราต้องรีบไปแล้ว
บิน
บินใช่ว่าเราจะบินไปเนเวอร์แลนด์
แต่เราบินไม่ได้นะ
ได้สิหลับตาแล้วคิดถึงเรื่องที่สุขใจดู อ๋อใช่ผมวิซี่ด้วย
นั่นป้ายป้าเมย์นี่นะ
ก็มี
ใช่ใช่ที่เขาเคยเอาของขวัญมาให้เราอะ ใช่ ฉันว่าฉันเริ่มเห็นเมฆแล้วนะ
ใช่เพราะเราบินขึ้นสูงขึ้นนั่นเองไงล่ะ
ดูสิฉันมันอยู่ใกล้มากเลย
ใช่ก้อนเมฆลูกคุณหมี ใช่เกาะข้างหน้าเรานั่นแหละเนเวอร์แลนด์
สุดยอดไปเลย ฉันฉันว่าฉันเห็นน้ำตกด้วยนะโจรไมเคิล ได้ยินพี่ไหมใครก็ได้ช่วยฉันด้วยใครก็ได้ ใครก็ได้นะ เธอเป็นใคร
เธอมาจากไหน
เธอมาที่นี่ได้ยังไงดูสิเธอถือผ้าพันคอของปีเตอร์
เธอทำอะไรเขา
ฉันไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะพวกเธอมาจากไหนเนี่ยนับจากนี้เธอห้ามขยับเด็ดขาดเรียนไว้
สองแล้วบินได้
โถ่
ไอ้สองคนนี้ครับมันอาจจะคบหาสมาคมกับคนนั้นก็ได้นะครับ
ไอ้คนคนนั้น
ใช่ครับกัปตันคนนั้นแหละ
ไอ้เด็กนั่น สมิงสมิง
ครับ
เสียงอะไร ห้ามไม่มีนาฬิกาอยู่บนเรือลำนี้
เฮ้ย
เข้าใจไหม เปิดปากมัน
เปิดเปิดปากใช่ไหมครับ
เปิดปากมัน
ได้ครับ พี่พี่ผม
เขาแกะ
เขาจะมาช่วยเรา
เจ็บ
หวังว่าเขาจะมาช่วย
เรนนี่ยังไม่ตาย
ก็ยังไม่ตายนะสิ
เธอจะมาที่นี่ยังไง
ปีเตอร์ แกเสร็จฉันแน่เด็กคนไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม
ส่วนแกไอ้แก่หน้าประกวดที่ส่ง
คำพูดที่เสียดแทงหัวใจฉัน
ก็แกเริ่มก่อน
ฉันก็
มึงจะไปไหน
ที่ต้องคอยช่วยตามเช็ดตามล้างเรื่องที่เธอทำเธอคิดจริงๆเหรอว่าจะเอาชนะฮุกได้ด้วยตัวคนเดียว
ใช่ เพราะฉันคือ Peter Pan
ลาก่อนค่ะ
ไปเลยไปนี่ครับ
นั่ง
ฉันอยากคุย กับเธอ แม่สาวน้อย แต่ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับคุณทั้งนั้น
ครับอาจารย์ โอ้ผมได้ยินนะครับอาจารย์ ใช่ครับตู้มใหญ่เลย
แน่ใจ
นี่คือสุดท้ายแล้วนะแก
ฉันนึกถึงวันเก่า
มันเป็นวันไหนมันเป็นวันเก่าแก่ดีนั่นแหละ ฮะเชิญเลยนะ
ไม่นี่เป็นไม่นี่เหรอ เดี๋ยวสิ
พวกเรามาจากเนเวอร์แลนด์
เรามาจากบ้านโพต้นไม้
เราไม่มีแม่ แล้วก็ไม่มีพ่อด้วย
ใช่ ตอนนั้นแม่ตะโกนใส่ฉัน บอกฉันว่าโตได้แล้ว ฉันตัดสินใจกระโดดออกจากหน้าต่าง วิ่งผ่านรั้วสวน แล้วไม่หันหลังกลับมาอีก
แต่เธอก็ยังหันกลับมายังถึงได้มาที่นี่อยู่เรื่อยๆเพราะเธอคิดถึงบ้านและคิดถึง
แม่ฉันเหรอ แม่ฉันจากไปนานแล้ว ฉันเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าที่เด็กๆอยากฟัง
อย่าลืมฉันนะ ลาก่อนนะปีเตอร์ ลาก่อนนะปีเตอร์ ลาก่อนนะ ขอบคุณที่ได้ยินฉันนะ ลาก่อนนะเวนดี้ ลาก่อนนะ Peter Pan ลาก่อนนะ โชคดีนะ
ช่างเป็นการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจและน่าจดจำเป็นการเดินทางริมรสการเติบโตที่ทั้งตื่นเต้นเร้าใจระทึกใจซาบซึ้งและกินใจในเวลาเดียวกันนะครับต้องขอขอบคุณทีมนักแสดงจากเยียเก้าครับผมน้องเกรซน้องอลิสและน้องมินนี่ครับ ขอขอบคุณทีมนักแสดงจาก Year สิบ Pre High School
ทุกคนคะตอนนี้เป็นสภาพตอนถึงบ้านก็คือแบบว่าวิวแชร์กลับบ้าน <laughs> เพราะว่าว่าไงอ่ะจริงๆอ่ะเกรซเจ็บสะโพกตั้งแต่แบบตอนเรียกว่าอะไรอ่ะก่อนแสดงตั้งแต่เมื่อวานนะคะ จริงๆเป็นเดือนแล้วแต่ว่าแบบเพิ่งมาเจ็บหนักๆเมื่อวาน แล้วก็วันนี้ตอนก่อนขึ้นแสดงก็คือกัดฟันแล้วก็แบบเนี่ยจิกมือไว้อะ <laughs> จิกมือตัวเองไว้ว่าแบบเออมันต้องไม่เจ็บมันต้องไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเต็มที่แล้วพอลงมาก็คือ เดินไม่ได้ ประมาณนี้นะคะ หลังจากการเหนื่อยมาค่อนข้างนานประมาณเดือนหนึ่งนั่นเองเนาะก็ อืมถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าอยากติดตามนะคะ ก็สามารถติดตามเราได้เรื่อยๆ ก็คือจะมีผลงานออกมาเรื่อยๆนะคะ หลังจากนี้ก็ไปจริงๆแหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย ให้หน้าทุเรศมากเลยอุบาทมาก รับไม่ได้